สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือไร่ข้าวโพดนะคะในการรดน้ำด้วยสปริงเกอร์นะคะเราเห็นก๊อกน้ำด้านหน้าไหมด้านหน้าจะเป็นการเปิดก๊อกน้ำนะคะเพื่อเป็นการรดน้ำให้กับข้าวโพดนั่นเองหนึ่งนะคะเป็นการประหยัดน้ำ ลักษณะการรดแบบนี้นะคะเป็นการรดนะคะเพราะว่าไม่ใช่ฤดูฝนเนาะฝนก็ไม่ได้ตกเนาะจึงจำเป็นที่จะต้องมีน้ำในการรดนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นการรดด้วยสปริงเกอร์นะคะเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำแล้วก็หญ้าเราจะสังเกตได้ว่าหญ้านี่เขาจะเขียวขจีแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือไร่ข้าวโพดนะคะที่มีการปลูกข้าวโพดนะคะเพื่อให้เป็นพันธุ์แล้วก็สามารถนำไปสร้างมูลค่านะคะในช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่ในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ในช่วงการผลิตอาหารที่ค่อนข้างอยู่อย่างจำกัดแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเกิดภัยสงครามเกิดความแห้งแล้งนะคะแล้วก็เกิดโรคระบาดสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากที่สุดของมนุษย์นั่นก็คืออาหารนะคะแล้วก็อาหารที่ปลูกได้ในช่วง ฤดูแล้งอย่างนี้นะคะถ้าใครสามารถผลิตอาหารได้นะคะมีกระบวนการผลิตอาหารได้ที่เป็นอาหารออร์แกนิกแล้วก็เป็นอาหารที่มาจาก ต้นสีเขียวต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างว่าได้รับการตอบโจทย์แล้วก็ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่ต้องการของมนุษย์อย่างมากนะคะดังนั้นข้าวโพดในช่วงนี้นะคะเดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยการปลูกพืชผักทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้น้ำอย่างมหาศาลในแหล่งน้ำและการปลูกพืชผักเนี่ยก็จะต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะไร่นะคะทำการเกษตรนี้นะคะได้บอกเราว่า น้ำนะคะที่นำมาจ่ายเนี่ยก็จะใช้ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็เป็นสปริงเกอร์เป็นลักษณะการจ่ายน้ำและให้น้ำไปใน ในด้านความประหยัดแล้วก็ทั่วถึงด้วยเช่นเดียวกัน นะคะก็ให้ผลผลิตนะคะในการปลูกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเยอะนะคะแล้วก็การดูแลก็ง่ายนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้คนรดนะคะแล้วก็การปลูกเนี่ยก็ได้รับผลผลิตและสามารถที่จะออกไปจำหน่ายตามเวลาที่กำหนดได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือสวนของข้าวโพดนะคะที่มีการปลูกในช่วงฤดูแล้งนะคะช่วงนี้นะคะเพราะฝนไม่ตกเลยนี่คือเป็น แนวการทำการเกษตรแบบใหม่นะคะที่เราสามารถจัดการในพื้นที่ของเราได้และสามารถให้ผลผลิตของเราได้แล้วก็ลดทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็อีกอย่างเราก็จะได้มีความสุขนะคะกับต้นไม้สีเขียวแล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรที่เราปลูกเองกับมือค่ะจากอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรค่ะ